เบื่อไหมกับค่าไฟที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี จะเปิดแอร์กลางวันทุกครั้งก็เกรงใจค่าไฟ ร้อน ต้องทน ความร้อนทำให้ตัวอาคารมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แผงโซลาร์เซลล์ลดรังสีความร้อนได้ นำแสงแดดมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เราจะเห็นได้ว่าแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาทต่อวัน และ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือน แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ บาทต่อวัน และ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทต่อวัน และ แปดร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน ค่าไฟและค่าใช้จ่ายมีแต่เพิ่มขึ้น เป็นประโยชน์ที่มากกว่าอุปกรณ์ ผลิตไฟด้วยตัวเอง ลดสภาวะโลกร้อน ส่วนต่างค่าไฟก่อเกิดเงินออม เสริมกำลังประหยัดค่าไฟด้วยเครื่องปรับอากาศฉลาดเบอร์ห้า